นานมากเลยดูดิ คือช่วงเนี้ยไม่ได้แบบว่าไม่ได้เล่นฆาตกรอ่ะหรือไม่ได้เล่นฮันบ่อยมากเลยนะปกติจะเล่นเซอร์ ประจำเลยอ่ะ วันนี้ลองมาเล่นฮันดีกว่านะมันจะเป็นยังไงอะนะ ขอดูหน่อยสิ เหมือนได้ยินใกล้ๆนี่อะฉันเจอฉันเจอเธอแล้วนะ นี่ไอสัตว์ ไอ้เหี้ย ไม่ไง double ไปเลย อ่า นี่ไงใส่ไปเลย อ่านี่น้องอะไรเนี่ย น้องน้ำหอมนอน ไม่อ่ะอีกครั้งน่ารักกว่า ผมไม่รู้ว่าผมต้องเฝ้าไหม เพราะว่าไม่ได้เล่นฮันนานมากเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเฮ้ยหนีทำไมมานี่มานี่ มาหาฉันก่อน มาหาฉันก่อน ไม่ไม่ไม่ ต้องจับคนดีก่อน ไม่ไงหมอมาทำไม เอาใจจริง อยู่ไว้ไหนดีวางไว้ใกล้ๆตรงนี้แล้วกัน เออ จะได้จบไวๆแต่ก็ไม่ไวๆอะนะ ต้องเฝ้าไปแหละ หมอ คุณหมอ นี่ไงไอ้หมอโดน มีมันมีไทยจ้ะ คุณหมอมีไทยกูจะเลือกตีใครดีแล้วแล้วนั่นไปไหนอะ จำได้หมอ หมออยู่ไหน หมอ เชี่ยไม่ได้ตามเลย แย่ละ อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่หวัดดีจ้า เอมิลี่จ๋า นี่ไงจับไปเลย เดี๋ยวไอ้นู่นสิ นั่นแหละ เชี่ยเอ้ยแม่ง ไม่ เฮ้ยลืม ใครมีไทยเนี่ย อะไร เฮ้ยไม่จริง เฮ้ยไม่นะไม่ไม่หักขี้เกียจ นี่ไง มันจะเล่นในมุกเดิมแน่เลยเว้ยเอาไม่เล่นเหรอ ไม่เล่นแล้วเหรอมุกเนี่ย ไม่ใหญ่ ไม่มีใครมาใช้ปืนมายิงนะ เออดีแล้วไม่มีใครใช้ปืน ไม่ไงใส่ไปเลย ยังไม่บินอีกเหรอ นี่นี่ หมอ นี่อะ หมอ นี่ไงเอมิลี่เอ้ยเอมิลี่อยู่นู่นเอมิลี่อยู่นู่น บินไปเลย หวัดดีเอมิลี่จ๋า เอมิลี่เหรอ ขนาดไหนกันเชียว มานี่เลย มาเอออุ้มอุ้ม ต้องเป็นมีขังอันเนี้ยปล่อยตั้งแต่แรกแล้ว โถ่ มาทำไมเอ้าลืม ลืมลืม น้องบอดน้องบอดแม่ง น้องบอด หน้าตัว อยู่ไหนอะ อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า หวัดดี สวัสดีจ้า อยู่หรือเปล่านะ ไม่ใช่ไปอยู่ประตูนู้นนะ แย่แล้ว โอ้ยแหลกจริงๆ จริงด้วย ไม่ยอมให้ปล่อยหรอก
ไม่ยอมให้ปล่อยหรอกนะ
นะ มานี่เลย บินดีกว่ามาบินกับฉันดีกว่านะ นี่ไง ยืนนิ่งเลยเหรอ คุณเธอยืนนิ่งเลย เอ๊ะ คุณเธอยืนนิ่งเลยเว้ย ฮัลโหล คุณยังอยู่ไหม ยืนนิ่งเลยเหรอ ดู อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะ ขยับด้วย อ่ะลองดู <laughs> ไม่จริง เฮ้ย ไม่จริงเด้อ ไม่ไง อ๋อ จะหลุดค้นเหรอ ไม่ต้องเลย เนี่ยมันบั๊กปะวะ ฮัลโหลขยับสิ ขยับหน่อย โอเค ไม่ไม่ขยับใช่ไหมก็ไป บินไปเลย